ไปที่เปเล่ครับทางฝั่งขวาโอ้ลูกนี้ขวางมาลูกนี้ก็
ไปแล้ว เอา สู้
สวัสดีครับพี่น้องพ้องบายที่ผู้ทุกคน
ยิงอยากได้อยู่ครับหนีไปแล้วครับเปเล่
เข้าสู่ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official
เปเล่ลูกแม่ลูก
โอ้ย บ่ได้ซับ
โอ้ กองหลังนี่สุดยอดครับวิ่งจากด้านหลังแซงมาด้านหน้าได้ครับ
<laughs> ไม่ใช่จังมือนี่
เชียร์บอล
กัดลูกอันตรายออกไป
เชียร์ทีมสีใด
สีชมพู
ได้ครับเป็นลูกเตะมุมของบีทีฮาร์ดแวร์
สู้สู้ ชมพูสู้สู้
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอยู่ในครึ่งเวลาแรกอยู่ครับ
พี่ เย็ สีชมพูสู้
สีใดได้เอา
สีชมพูตัวเชียร์สีชมพูแม่
เขามีตะลนได้หัวบ่เนี่ย งานยังมือนี่
โอ้โห
<laughs> เอา
เลยเลย เอ้ย
นะครับตอนนี้มา
เอาไม่อ่อนผมยาว
เอาเอา
เอาละครับ
ยายปวก
มาจะเปิดได้หรือไม่ครับจังหวะนี้เปิดมาที่
ยายปวก ยอดผม ยอด
เอา
เปเล่
เอา เอา
เป็นไงครับประหลัดเปาหรือเปล่า
เอเล่สู้สู้ วู้
ประหลัดเปาครับ
ยอด ยอดผมยาว
โอ้โหสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ
จะเห็นว่าเสียฟ้าผมยาว
ใช่เอ้ยเห็นแล้วเนาะ
นั่นเด้
ฟรีคิกนี่เป็นมักเป็นผลเลยทีเดียวสำหรับ บี ที Hardware
เป็นไงอ่ะ สีชมพูสู้สู้
บุกน้อยแต่ต่อยหนักครับ บี ที Hardware
สองศูนย์เหรอพี่น้อง
สองประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้
สองประตูต่อศูนย์สีชมพู
สีชมพูจิ
เวลายังเหลืออีกเยอะนะครับ สว่างวีระวงศ์ก็ ลำเลียงเกมนะครับแต่ยัง
มา
ยังเจาะไม่ได้ครับ
ได้ของฟุตบอล
การครองเกมนี้ต้อง
เอา
สว่างวีระวงศ์ครับตอนนี้หา จังหวะที่จะเจาะแนวรับของบี
เอาลั่นไว้ลั่นไว้
ที Hardware อยู่เอาละครับลูกนี้ได้บอลได้บอลบังไว้จะ
เอา
จะเปิดได้หรือไม่
ลั่นไว้ เอา
โดนปาติดเลยทีเดียวโอ้
เอา เออ
ผมยาว
โหลูกนี้ก็โดนจิ้ม ออกไปอีกเป็นลูกทุ่มของ สว่างวีระวงศ์เอฟซี
ว่ามีโฮมเนาะ
อ่ะลูกนี้
โอ้โห
โอ้ลูกนี้โดนดักได้ก็
ไปไป
สวนไปเลยทีเดียวแม่ลูกนั้น ลึกครับ
ไปแล้วไป
บี ที Hardware ให้เปเล่เปเล่มาที่ปลาเป้า คืนหลังมา
จะได้เขาจำชื่อได้ปะ
กับนี่เบอร์เนหนู
นี่ครับ โอ้โห
ไปแล้ว
มีความเร็วนะครับ ฝั่งซ้ายนี่
อืม
เล่ ที่โอ้ นี่ไอที่จ่ายสั้นๆเปลี่ยนทางไปที่ฝั่งขวา
ชมพูสู้สู้ชมพูสู้สู้
ครับจังหวะนี้ก็ เดินไปทางฝั่งขวาเลยครับนี่
อ๋อก็ว่าจะไปอาบน้ำ
เฮ้ยเชียบอลอยู่จะเฝ้ามันจะพูดรอ
โอ้ ทางดีครับลูกนี้ ที่ปลาเป้า
ไป
ทางขวาครับ
มื้อนี้เล่นอยู่งาน
ทางขวา
ศาลเจ้า
ลูกนี้ ลูกนี้จ่ายมาที่เอเล่
เจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าพ่อหลักเมืองพิบูลมังสาหาร
แม่ ตัดสินใจ
สามศูนย์ไป
ยังไม่มีโอกาสสับเลี้ยงหนึ่งเลี้ยงสองเปลี่ยน
เอ้า
ของสว่างวีระวงศ์เอฟซี เอาละครับสว่างวีระวงศ์เอฟซีจะได้สวนหรือไม่ครับตอนนี้ ด้านหน้าอยู่
ทีมใดสิชนะอ๋อ
สองคน
สีชมพูสองศูนย์แล้ว
ดูนะครับโอ้เอาวิ่งแซงหมายเลขสามโอ้โหเคลียร์แล้วครับกองหลัง
เอาละนาย
เข้ม
เติมเข้าหน้ากระจก
ตีเฟิร์สนะครับปลอดภัยไว้ก่อน
รถกู
<laughs> นี่ว่าเขาไปหาคู่เอ
เป็นท่าไม่ดีครับกองหลังแหมโดนกองหน้าของสว่างวีระวงศ์เอฟซีนะครับหมายเลขสามนี่
มันไปเคลียร์พูน่ะข้างนอกพูน่ะ
วิ่งมาจะ ทะลุแนวรับนี่แนวรับ
มันแดด
เอาบ่เห็นไม่ไม่ไม่แง่นั่นสิเราเคลียร์บอล
ของบีทีฮอตแมนเคลียร์ออกไปครับ
เราแล่นอยู่อ้อมสนามอยู่
ด้านข้าง สว่างวีระวงศ์เอฟซีได้ทุ่ม ทางด้านฝั่งซ้าย เปิดมา แม่โดนดัก
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอเล่ได้แล้วครับเอเล่
ไปเลย
เอเล่ดึงจังหวะรอเพื่อนให้ปี้จ่ายมาที่เอเล่เอเล่มา
เนี่ย
เตะโอ
โอ้
โอ้
ยบาตัน
โหวิ่งถลับไป โอ้น่าเสียดายครับ และแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดหมด
หมดเวลา
เตะ
เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
เอา
จังใดเฮาก็ได้สองศูนย์แล้วไปอันนี้เฮา
ถือเป็น
ไปพักก่อน
คู่ชิงที่สามนะครับหรือชิงอันดับ
ฮ้อนแดด
นะครับ รอบ
ก็ต้องประชุมทีมก่อน
ชนะเลิศนะครับอันดับสามนะครับแล้วก็
จังใดเฮาก็ ชนะอยู่แล้ว
ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
สองศูนย์แล้ว
จักแต้มแล้ว
ฮะ
จักแต้มแล้ว
ฟุตบอลพระจุมณีครับนะครับโดย
สองศูนย์
พี ที Organize Group นะครับ
สีฟ้า เตะสองศูนย์
สองศูนย์อ่า
และก็ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
หมดเวลาปุ๊บ
พี ที Organize Group นะครับที่
วันนี้ แมวสมอก็เลยสิมา
จัดนะครับ
ถามข่าวพระเอกโบ
ตลาดนะครับ
เนาะค่ะเนาะว่า
ก็
มื้อวานนี้พระเอกโบไปหาหมอ
ก็ เครื่องเล่นต่างๆนะครับมาให้ชาวพิบูลเรานะครับ
บ่สำบาย เนาะ เฮามาเบิ่งว่า
ได้
เอ่อ เพิ่นเพิ่น
ร่วม กิจกรรมนะครับนอกจากนี้ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่
เพิ่นดีขึ้นหรืออาการเพิ่นเป็นแบบใด เดี๋ยวเรามาถามพระเอกโบเนาะค่ะเนาะ
มีฟุตบอลพระจุมณีครับนะครับโดยผู้กองป๊อปนะครับ
ยกไป ยกไปอีกแหน่สาดกับพื้นบ่ง่ายอยู่แหม
ก็
เออบ่หยังดอกว่า
บอลนะครับ พันศรีนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะพระเอกโบค่ะสวัสดีค่ะ
ชัยนะครับทีมงานนะครับ นะครับช่วยกันนะครับ
อ่า
<laughs>
เป็นจังไดค่ะอาการดีขึ้นบ่ค่ะอาการเป็นจังไดค่ะ
ครับ วัด ส เล่นะครับ การดูแลนะครับ สำหรับผู้สนับสนุนนะครับก็คือพี Organize Group และก็บิ๊
อาการลุกเกือบบ่ได้ เนาะค่ะเนาะลุกบ่ได้
รับ
กอะไรซิ่ง
เฮาหลับ
รับอย่างเดียว <laughs>
นะครับ
อาการลุกบ่ได้ต้องเซตตัว เซตเซตตัวจังลุกขึ้นเพราะว่า
ตัวมหาเทพนะครับที่
ร่างกายของเฮา คันมันถูกความชื้น คันมันถูกความชื้นความหยัง
นะครับประจำ
มานี่กินยากินหยังบ่มียามีหยังกินข้าวกินยาไป
นะครับตัวมหาเทพนะครับผู้สนับสนุนหลักเป็นทางการนะครับ
เจ็บคอ อาการ อากาศมันเปลี่ยนแปลง
ที่ด้านล่างนะครับสีสันก็คือ
บางมื้อเราก็ถูกร้อน บางมื้อเราก็ถูกหนาว
นะครับก็มาเชิญถ้วยนะครับมาเชิญถ้วยรางวัลครับแล้วก็มาดูแลกิจกรรมตลอดการจัดการแข่งขันนะครับ
บางมื้อเราก็ถูกลม มือแรก มือแรกล่าอีกพระเอกโบล่าอีกแต่
ที่น้องๆนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พระเอกโบ
ลูก
เนาะค่ะเนาะอ่าให้เพิ่นหายไวๆ
ก็เรียนเชิญนะครับก็ขออนุญาตนะครับ
เนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่อสม
อย่าลืมให้กำลังใจน้องๆเขานะครับน้องหมูนะครับน้องหมูนะครับอย่าลืมให้กำลังใจน้องเขานะครับ
บ่มีบ่มีครูไปเก็บดอกไม้ อันคุ้นคุ้มกระเทาโพด เนาะ ส่วนเอาเอามาหยังผู้ใดล่ะนี่
ภรรยามาอยู่นะครับมองอยู่นะครับภรรยามอง
เอว โอ้ย
หยอกกันเล่น
องค์ชายศิวดล องค์ชายศิวดลนี่
ในส่วน หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับคู่ชิงชนะเลิศระหว่างทีมวัดกว้างวัดขนงครับ
เพิ่นต้องพักผ่อน พักผ่อน แต่ว่ามื้อนี้องค์ชายศิวดลเลยพาองค์ชายศิวดลมาเมืองบอน
พบกับศรีนุชเพชรพิบูลห้า
บอนชิงแชมป์
นะครับ
ถ้วยพระราชเอ้ยชิงแชมป์ถ้วย <laughs> ชิงถ้วยถ้วยบักใหญ่พุ่นนั้นตั้งคือเรือบักใหญ่โอ้
เปิดก๋วยจั๊บเมืองอุบลติ
นักฟุต นักฟุตบอลก็มีแต่ผู้หล่อๆพี่น้อง
เวลา จะมาชมเกมการแข่งขันในเวลาหลังกันต่อนะครับ
ครึ่งหลัง
ครู่หนึ่งนะครับให้
ครึ่งหลังนี่มันเป็นจังไดพอครึ่งหลัง
การ
ครึ่งหลังนี่มันเป็นจังได
โอ้ โหเจ้าเครื่องหลังดิ
เครื่องเครื่องหลังนี่เอาตั้งแต่แอวลงไปหรือเอาแต่แอวขึ้นมาหอนไหล
แม่ เครื่องหลังนี่เอาแต่เปียงทางเปียงทางหน้าออก
เอาเพียงหน้าออกเอาเอาเพียงหลังเข่า
แม่น
มอเตอร์พอคือ เครื่องหลัง
แม่นถ้าเป็นว่าเครื่องหลัง
พอของพอนี่มักเครื่องหน้าหรือเครื่องหลังพะยะค่ะ
เพราะว่าเครื่องหน้า
เสด็จพ่อว่ามักเครื่องหลังติเพคะ
บ่บ่บ่ เพราะว่าเครื่องหน้าอย่างเดียว
ช่วง
โอ้การเป็นสามเนี่ยยังกินน้อบัด
แดงนะครับตอนนี้คณะ
แป้งจี้
แป้งกี้
นะครับหมอลำนะครับก็
มันเป็นจังไดแป้งกี้
พร้อมนะครับช่วงเย็นก็
แป้งข้าวปุ้น
โอ
สนุกสนานได้นะครับแล้วก็
้ แซ่บอยู่ติหั่นบัด
ค้าให้เลือกชมเลือกซื้อมากมายนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับชาวเมืองพิบูลและละแวกใกล้เคียง
ของกินหลายหลาย
เดี๋ยวจะพาไปย่างตลาด
หนุนนะครับแล้วก็มาพาลูกหลานมาเล่นเครื่องเล่นนะ
มาซื้อเบียร์ก่อน
อยากได้เสีย
ครับ ทำงานบุญบานเท่านะครับ
อันนี้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
มาเยี่ยมมายามมาจัดให้อีกนะครับเนาะก็ในกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับในปีนี้ก็จะ
โอ้ยยำอย่างเดียวอีสาม
ของได้เด้อบังโอน
สิไปใช้บัด
ฟุตบอล ฟุตบอลนะครับ
ฮะ
ก็
เข้าห้องน้ำ
เริ่มต้นจาก
ทานห่วง
ทีมเชิญนะครับหกทีมใน เขตอำเภอพิบูลวันนี้ครับป๋า
พิบูลมังสาหาร
ป๋าเติมนะครับ
ยังเขาเกิดพิบูลมังสาหาร พอมาเครื่องหน้าพอมาเครื่องหน้า
ปีนี้นะครับก็เป็นครั้ง
ค่ะ
มาเครื่องหน้าบ่ได้มาเครื่องหลัง
แรกนะครับ ก็คือ
โอ้ ขึ้นน้ำอยู่
กีฬานะครับก็ใน
เครื่องเครื่องหนานเข่าได้ยินบ่สองลูกเลยมังหันนี่เครื่อง
แล้วแต่ท่าน
อุ้ย
ฝ่ายจัดนะครับ
สามมาเครื่องหนังเครื่องหลัง
เครื่องหลัง
เมืองมาด้วยนะครับตั้ง
ยำดีๆนะโอ๊ย
ดับนะครับ คู่ต่อไปก็ขอให้เตรียมพร้อมได้เลยนะครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เฮียนุชเพื่อนพิบูลห้าหกนะครับ
มันยัง มันยังโอยโอยยัง
พบกับ บ้านกว้างนนทโดนะครับ
อ่า
ด้านหน้านะครับก็เป็นถ้วยรางวัลนะครับถ้วยรางวัล
ฉันอยากกินอันนั้นแหม่มันอยู่หันแหม่มันมีอยู่
ชนะเลิศนะครับมีเฉพาะถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับพร้อมเงินรางวัลหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ผักขมแหมผักขมจานละยี่สิบบาท
ส่วนรางวัลที่สองที่สามก็เป็นเงินรางวัลนะครับ
มีเห็นอยู่ อยู่หันล่ะ แต่ว่า บ่รู้ว่าเขาเก็บมาแต่ไส
ถ้าจำไม่ผิดนะครับต้องขออภัยนะครับแปดพันบาท
มาแต่ละห้องน้ำ
บาทตามลำดับนะครับประมูล
อืม เดี๋ยวนี้ถ้า
ทางนะครับ
เอ่อฟุตบอลลงห่าน
แล้วก็ถ้วยเล็กๆด้านหน้านะครับเป็นของฝากนะครับแต่ยิ่งใหญ่นะครับเล็กแต่ยิ่งใหญ่
อันเครื่องหลังอยู่พี่น้อง โอ้ ไม่ยังมากินยาติบัดนี้
ครับถ้วยรางวัลดาวซัลโวนะครับตอนนี้ไม่รู้ใครนำนะครับ
สี่เวลาบ่ได้กินข้าว
ขออนุญาตเอาเอง
กินเที่ยงแล้วทันได้กินแลงก็เลยกินไว้กินข้าวแล้ว
ถ้วยดาวซัลโวนะครับรองเท้า
อืม
สี่ชั่วโมงแล้ว
เล็กๆด้านหลัง
นอนมาหันกินยาก่อนนอนบ่ล่ะ
บ่มีอยากก่อนมันมีแต่หลังอาหาร
ก็
ติ
ถ้วยรางวัล เอ็ม วี พี
ก่อน
ก่อนนอนลุก
ก่อนสินอนเออลูกปานใดก็ต้องก่อนนอนก็กิน
ลุกมาได้ก็สิได้กินอยู่นี่ล่ะ
เน้นนะครับ
ยาก่อนนอน
ยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมน
บ่ไหวดอก
พระองค์กินยาก่อนนอนไปเพคะ
ต์นะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ
กินยาก่อนนอนไป
นานานะครับการเล่นทักษะฝีเท้า
กินยาก่อนนอนไปมั้งหัน
กินแล้ว
และก็ขออนุญาตโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับบัตรวันสุดท้ายแล้วนะครับ
บ่ทันกินมีอยู่บ่
มึงก็น่ะคันมียาก่อนนอนก่อนนอนต้องกิน ลุกขึ้นไปเหี่ยวมานอนใหม่ก็กินคือเก่า
festival นะครับ
ปวดเยี่ยวนี่
มานอนนา festival นะครับพร้อมกับกิจกรรมนะครับ
เนี่ย
บ่เหี่ยวก็ห้าบาท
กางเต็นท์ ฟัง ดนตรีนะครับ
ปวดเหี่ยวก็ห้าบาทฉันเข้าไปเหมือนฉันได้สามอย่างว่ะ
คล้ายๆกับ นะครับ
เหี่ยวตดขี้
ที่ โคราชนะครับ อ่าบิ๊กเมลเทนนะครับที่จะมี
อืมนี่รอนักฟุตบอลลง
ไปกางเต็นท์ไปพักผ่อนแล้วก็
สนามค่ะ เครื่องหลัง
ดนตรีจากวงดนตรีนะครับ
พระเอกโบ้ดีมักเครื่องหลังคือเครื่องหน้า
มานอนนานะครับไม่ได้ให้กลับไปนอนนาที่บ้าน
ครับ
หือ
ท่านนะครับ festival
เครื่องหลังแหล้วเนาะมันจั่งสิมันจั่งสิม่วน
เครื่องหลังนี่มันม่วน
เพราะว่ามันตัดสินกันเครื่องหลังเนาะฟุตบอล
ในวัน
เครื่องหน้านี่มันเข้าดีเด้
นะครับจองบัตรจองตั๋วได้เลย
เครื่องหน้ามันทันได้รู้ผลว่าไผ
ห้องน้ำอยู่
นะครับ
แพ้ชนะแหมเครื่องหลังเรา
ซื่อใดก่อนจ้ะ
เวทีนะครับ
ตัดสินเดะ
นี่บ่
เวทีใหม่เวทีสามร้อยหกสิบองศานะครับ
อยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่ก็มีนี่ ห้าบาท อยู่หันฟรี
เอาบ่กินตินี่คือจั่งซิมอยู่ว่าหั้น
อันนั้นฟรี
อืม
เออแม่นฟรีนี่ล่ะ
แลนออกเวทีนะครับสามร้อย
เอ้ยไกลไปได้กับไปเนาะฟรี
มานอนนา festival
ฟรีมันไกลนี่ใกล้
ห้าบาทนี่แม่ก็เข้าไปตดให้เขาลดเปียงเดี๋ยวนี้
ยังฝากนะครับ
แต่ว่าจะเกิดสิไปอาบหม้องฟรีพุ่นล่ะ
ที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับ
<laughs>
อาเจ้าบ่กินตินี่
บัตรนะครับราคา
คือว่ามันยากซั่น
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเขาใช้คำว่าบัตรทีมนะครับท่านก็
คนพร้อม คันเฮ็ดนั่นพร้อมพิบูลพู้นเนาะ
อืมขนมอิหยังก่อเขาเอิ้น
ห้าท่านนะครับจากเซมิเทน
โตเกียว
อันละสองบาท
รายละเอียด
ไว้เฮ็ดไว้แต่สามเดือนก่อน
ใจติดต่อที่
ยำจวด
สี่เหรียญ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็บัตรหน้างานนะครับสามร้อย
เอาก็บ่ไปเข้าฟรี
ไกล
บาทท่านเผื่อท่านอยากจะไป เกิดนะครับไปชมคอนเสิร์ต
อ้าวรถคันนี้คือแล่นได้
ทีเร็กนะครับ ทีเร็กแล้วก็
เออ มีโฮมแล้วบัดเฮา
นะครับ สาขาหนึ่งนะครับ
มีบ้าบังอัน หน้า บังจออ่าฟุตบอลข่อยหมดเลยบัดนี้ อันนี้จะไม่ได้กินยาล้างอาหารที่บัดนี้
เพราะว่ากินขนมคือ
ขนมก็เป็นอาหารเด้
ซิมซิม
อืม สามบ่แม่นเฮาสิย้ายไปเมืองบอนหม่องใหม่ติบัดนี้โอ้นั่นเขาลงแล้วลงแล้ว
ไม่รู้
เสียงระบีดแล้วแหม
นั่นดีเขา จับกุ้งมันอยู่
พี่น้อง มื้อนี้เฮาร่ำอยู่อำเภอพิบูลมังสังหาร นะคะจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้
นอนนี่แหละ
อุบล
นอน
มื้อนี้เฮาโอ้หยังโตหยังนอนมันนอนเม็ดอีเลดอยู่นี่
ข้างในนอนอยู่
โอ้ นี่ค่ะเวทีอยู่หลากโลดบาทนี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อแรกเฮามา เต้ยน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต้ยเสดิร์ด
มาส่งมาน้ำสองเก็บ
อืมมื้ออื่นเฮาก็เดินทางเข้ากรุงเทพ นะครับพี่น้องบรรยากาศดีครับมื้อนี้ อ่าแม่เอาสมอก็สิไปหาอาบน้ำซะก่อน อาบตะวิน
ฟังผิดมัน
โอ้กินน้ำแข็งไประบันเสียง
โอ้
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้แม่อสมอน้ำพี่น้องเด้อพอสิ ติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะขอบคุณค่ะ